ฟรีนมาร่วมงานเซ็นทรัล SHEPOSSIBLE ค่ะ
ค่ะ ก็เซ็นทรัลชิดลมค่ะ วันนี้ก็ SHEPOSSIBLE ได้เลยพูดดังๆค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ก็ฟรีนเชื่อว่าพลังของทุกคนน่ะมันแบบมีค่ามากๆ แล้วก็ทรงคุณค่ามากๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฟรีนว่ามันเป็นไปได้หมดเลยแค่ลงมือทำอย่างเดียวค่ะ
แสดงปกติเราก็เป็นคนที่แบบมีพลังอะไรในตัวค่อนข้างเยอะไหมพลังงานบวก
ฟรีนว่าฟรีนเชื่อมากกว่า มันเป็นความเชื่อว่าเออถ้าวันหนึ่งเราเรา recharge ตัวเองให้มันมีพลังในทุกๆด้านอะฟรีนว่ามันมันเกิดขึ้นได้ แล้วก็สามารถที่จะแบบส่งต่อพลังเนี้ยให้กับทุกๆคนด้วย ใช่ ดีมากเลย
วันนี้แฟนๆก็คือมารับพลังจากเราเยอะมาก
จริงๆจริงๆแฟนๆรับพลังจากฟรีนทุกวัน แล้วพลังแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน <chuckles> มันจะเป็นวันที่แบบว่ามีความสุขมากๆ อยากจะอ้อน อยากจะพูดดีๆด้วย บางวันก็อาจจะเป็น feel เพื่อนสาว feel ตลกๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละวันก็จะมีพลังหลากหลาย แต่ว่าทุกคนก็จะได้รับพลังบวกจากฟรีนแน่นอนอืม
Wording ที่เราคิดที่เราเขียนนะคะมันมีแบบเดียวหรือว่ามีหลายแบบคะ
โอ้ตอนตอนที่กำลังจะ final ออกมาใช่ไหมคะก็จริงๆเขียนไว้หลายอย่างมากๆก็เลยแบบว่าเอาคำนั้นมาชนคำนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในในกระดาษที่ฟรีนเขียนก็ขีดแล้วก็ฆ่าเขียนแล้วก็ฆ่าแต่ว่าหลักๆคือฟรีนอยากให้ทุกคน get point ว่าเออเราเราคือบ้านของเราเองอันเนี้ยอันเนี้ยคือ point หลักๆแล้วก็ในบ้านมันจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างก็เลยก็เลยเขียนให้เป็น word สาม word ที่คิดว่าน่าจะครอบทั้งหมดแล้วก็คนอ่านเข้าใจได้ง่ายๆค่ะอืม
ทั้งหมดออกมากี่ประโยคคะ
สามประโยคค่ะใช่สามประโยค
ขออีกทีได้ไหมคะมี
เอ่อถึงคุณที่มีหัวใจที่แข็งแกร่งใช่ก็เชื่อว่าแบบทุกคนจะมีมีมีบ้านที่ที่งดงามของตัวเองแล้วก็อย่าให้ใครมาดับแสงสว่างภายในบ้านแล้วก็หวังว่าจะเป็นสวนดอกไม้ที่งดงามในแบบของคุณเองใช่
คมมาก
อย่างอย่างอย่างฟรีนในทุกวันฟรีนเติมแสงสว่างให้ตัวเอง
ฟรีนเติมแสงสว่างทุกวันฟรีนรู้สึกว่าการเติมพลังบวกมันมันมันเกิดขึ้นได้จากคนรอบตัวอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตด้วยความสงบความธรรมชาติหรือว่าบทความดีๆพอดแคสต์ดีๆสักอันหนึ่งก็ก็เป็นสิ่งที่ที่เติมเต็มเราได้เหมือนกันครอบครัวสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนรอบข้างอะมันมันคือพลังบวกที่ดีบางทีบางวันอาจจะเกิดจากความสุขเล็กๆในชีวิตประจำวันสมมุติว่าเราเดินออกไปแล้วเราเจอท้องฟ้าสวยๆมันก็เป็นพลังที่ดีนะคะสำหรับหนูใช่
เรามีพลังที่เราก็สามารถส่งต่อไปให้กับคน
ใช่ใช่ค่ะพอพอเราได้เสพอะไรที่เราเรารู้ว่าเอออันเนี้ยคือความสุขเล็กๆของเรานะในชีวิตประจำวันแล้วพอเรา fulfill กับตัวเองมากๆเรารู้สึกว่าเออเรารักตัวเองมากๆแล้วคนอื่นเขาก็จะรับรู้ได้ว่าเออเนี่ยคือพลังที่ดีของเราเลยแล้ว บางบางวันฟรีนก็อาจจะเดินไปแล้วก็แบบเอาเราไม่เคยรู้จักกันวันนี้เสื้อสวยมากเลยค่ะชอบสีผมจังเลยเล็บสวยจังเลยบางคำพูดมันอาจจะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราใส่ใจเขาแต่ว่าบางคนเขาอาจจะแบบรู้สึกโอ้ good day ขึ้นมาก็ได้ใช่
อย่างฟรีนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่แบบว่าฟรีนเป็นฝ่ายรับไหมแบบคนที่แบบมาชมฟรีนว่าเล็กๆ
เป็นผู้รับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆ
น้อย
give and take ก็ก็ก็ดีค่ะฟรีนฟรีนฟรีนอาจจะได้รับเยอะมากๆจากจากพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยว่าแบบวันนี้ฟรีนสวยอย่างนั้นอย่างนี้หล่ออย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็กลายเป็นเป็นวันดีๆอย่างแบบ ตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนอย่างเงี้ยฟรีนก็จะเข้าไปดูใน Twitter ว่าแบบอ่ะมีมีพี่ๆมาส่งฝันดีนะมี morning ตอนเช้ามามาแบบว่าทำให้รู้สึกว่าฟรีนมีพลังตรงเนี้ยมัน มันทำให้หนูมีแรงอะว่าแบบโอเคเดี๋ยววันนี้จะไปทำงานแบบ เต็มเปี่ยมเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีแบบเรียกว่า bad news หรือว่าพลังลบที่มันมากระทบกับเรามีบ้างไหม
ก็มีบ้างในในโลกออนไลน์ประมาณหนึ่งแต่ว่าฟรีนฟรีนฟรีนเชื่อว่าพลังที่ฟรีนส่งออกไปในโลกออนไลน์มันบวกกว่าแล้วก็แล้วก็ ลองดูว่าสิ่งสิ่งที่มัน control ไม่ได้อะเราก็ไม่ต้องไป take มันมากเราถ้าเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ก็เปลี่ยนที่เราเองดีกว่าใช่เราเราก็เอาตัวเองเป็นหลัก
เรื่องที่จะไม่เสพไม่อะไรแบบนี้
มากๆ ก็มีบ้างแต่ว่าแต่ว่าไม่ เราเรารู้ว่าเรา control ตัวเองได้ยังไงอ่ะอันเนี้ยคือ point point หลักเลยฟรีนจะไม่เอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบันแล้วก็จะไม่ไม่กังวลถึงอนาคตมากเกินไปการอยู่กับปัจจุบันก็ดีนะคะแบบว่าทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังเป็นกำลังมีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีมันมีความสุขกว่าเยอะเลยค่ะ
อย่างเราเรียกเรียกว่าภูมิต้านทานสูงได้ไหม
ไม่ได้ฟินว่าฟินว่าภูมิต้านทานของคนเราอะไม่รู้ไม่รู้ว่าจุดสูงสุดหรือว่าต่ำสุดอะคืออยู่ตรงไหนแต่ว่าฟินว่า มันต้องรู้วิธีจัดการกับตัวเองว่าเราเราจัดการ กับความรู้สึกตัวเองยังไงได้บ้างแล้วก็แต่ละคนนะคะอย่างที่บอกว่าแบบเรามีสวนดอกไม้ที่ไม่เหมือนกัน
อ่า
บางคนเขาอาจจะมีการจัดการแบบนี้แล้วจะรู้สึกดีขึ้นบางคนฟังเพลงดีขึ้นบางคนออกไปทำนู่นทำนี่ดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ละคนอาจจะมีวิธีจัดการไม่เหมือนกันเราก็ห้ามแบบว่าไปบอกให้เขาทำอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หนูว่ามันมันอยู่ที่ว่า เรารู้รู้จักตัวเองดีแค่ไหนมากกว่าแล้วเราก็จัดการกับสิ่งนั้นแบบไหนอืม
อ่าค่ะเดี๋ยวฝากงานนี้
ได้เลยค่ะก็ฝาก SHEPOSSIBLE ด้วยนะคะตอนนี้ก็ก็มีมีกระเป๋ามีมีเสื้อแล้วก็มีโปสการ์ดที่ฟรีนเขียนเองก็อยากให้ทุกคนเก็บไว้อยากให้ทุกคนได้รับพลังดีๆจากฟรีนอีกอีกหนึ่งคนที่จะอยู่เคียงข้างทุกคนเสมอค่ะใช่ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ขอให้มีวันที่ดีแล้วก็ผ่านไปได้อย่างดีเสมอเลยค่ะก็ ซื้อได้ตอนนี้ทั่วประเทศเลยสิบสาขาในเซ็นทรัลค่ะ
รายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายเนาะ
ใช่ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยก็มอบให้มูลนิธิโดยตรงเลยค่ะ
เรื่องราวดีๆเราไป
SHEPOSSIBLE ล่าสุด
She possible
ไป Paris Fashion Week
ย่า
อ่าเป็นไงบ้างคะ
ย่า ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิม ก็หวังว่าทุกคนจะแบบชอบในลุคของชิเสิร์ฟหลายเสิร์ฟเลยที่ปารีสใช่ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยที่ อยู่ด้วยกันตั้งแต่ Airport Look เลยแล้วจนวันสุดท้ายก็เกินความคาดหมายไปเยอะเลยค่ะ พี่ๆเขาทำเกินทำถึงทำ โอ้ <laughs> ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
น้องฟรีนคะเราไปครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วกับครั้งแรกความรู้สึกมันแตกต่างกัน
ไม่แตกต่างเลย หนูตื่นเต้นมาก <laughs> ใช่เพราะว่าฟรีนอ่ะเป็นเรียกว่าเป็นแฟนคลับของมิสเกเล่อยู่แล้วเลยด้วย เพราะว่าแต่ละโชว์หรือว่าแต่ละความคิดที่เขา create ออกมาหนูตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นคนที่เสพงาน art หรือว่างานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว แล้วก็ ยอมรับเลยว่าอยู่ตรงนั้นมันรู้สึกดีใจแล้วก็มัน fulfill มากเหมือนเราได้ไปทำในสิ่งที่เราชอบ แล้วก็อยากดูอีกอ่ะ <laughs> มันสมมติจบโชว์แล้วหนูแบบ ขออีกสักสองรอบได้ไหมอ่ะ เพราะว่ามันยังรู้สึกยังอยากเสพสิ่งนั้นอยู่แล้วก็ดื่มด่ำมากๆนะช่วงเวลานั้นมันว้าวมัน ไม่คิดว่าถ้าไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเราจะได้ดูโชว์เนี้ยจากที่ไหนอ่ะ เพราะว่ามัน create จริงๆ แล้วก็ครีเอทีฟมากๆ แบบ ลุคโชว์เพลงที่เขานำเสนอมันแบบ มันตื่นเต้นค่ะ ถึงแม้จะเป็นครั้งที่สอง ก็ตื่นเต้นอยู่ดี
แต่เราไปครั้งที่สองเรามีตำแหน่งเป็น วี ไอ พี ด้วย
ค่ะ <laughs> ก็ยินดียินดีเหมือนเดิมแล้วก็ขอบคุณวาเลนติโนมากๆที่ให้เกียรติฟรีนมากๆเลยใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมแล้วก็ enjoy กับการทำงานการ create look ด้วย แล้วก็การได้ใส่เสื้อผ้าในทุกๆ ครั้งเลย เพราะว่า มันเป็นอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ สนุกค่ะ ยินดีมาก
มีโอกาสจะได้เห็นอีกไหม
มีโอกาสเสมอ เพราะว่า รู้สึกว่า ก็อยากเสิร์ฟอะไรแบบว่าที่มิสเกเล่เขา create มาทุกลุคแหละฟินชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว มันมันมัน art ดีมันมันสนุกด้วย
อย่างลุคที่มีจิวก็แบบว่าว้าวอยู่นะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เรียกว่ามันเออเลิศ
เออเลิศเนาะแหละเออ ก็รู้สึกว่ามันมีมันมีปากด้วย แล้วก็มีอันเนี้ยหนูว่ามีอะไรอีกที่ she possible ค่ะทุกอย่างเป็นไปได้ แล้วก็อะไรอะไรใหม่ๆ ฟินว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แค่แบบว่า หนูว่ามันอะไรก็เกิดขึ้นได้จริง ๆใช่
เรียกได้ว่าเราเอาอยู่ลุกเลยใช่ไหม
อันนี้พูดไม่ได้อะสิ
ไม่ไม่แต่แฟนๆชมนะว่าสวยทุกลุค
ต้องให้คนอื่น ต้องให้คนอื่นพูดใช่ไหมคะ
สวยทุกลุคเอาอยู่ทุกลุคไม่ว่าอะไรพี่ฟรีนเอาอยู่หมด
เอาไว้ขอบ ขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> ก็จะรู้สึกดีใช่ ก็คิดคิดว่าทุกลุคที่ที่ที่รู้ว่าตัวเองจะได้ใส่ก็พยายามแบบว่า create ให้ให้ออกมาก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมทีมทีมของฟรีนด้วยทั้งช่างหน้าช่างผมเลยผู้จัดการแล้วก็ทีมก็ ทุกคนเก่งหมดเลย ใช่ก็ส่งหน้าส่งผมผมส่งชุดชุดอะไรว่าไปเลย
แต่คราวนี้มันได้ปลดล็อกอะไรบ้างไหมฟรีน ออกอาจอาจจะกลัวการใช้ภาษาอังกฤษก็ไปเรียนเพิ่มมันมันมันมีการปลดล็อก
ก็ฟรีนรู้สึกว่ามีมีมีความมั่นใจมากขึ้นแหละถึงแม้ว่ามันก็จะยังมีความ ความประหม่าความตื่นเต้นอะไรที่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ฟรีนคิดว่า มั่นใจก็ก็สามารถทำได้แค่แค่ลงมือทำฟรีนก็เคารพตัวเองประมาณนึงแล้วว่าเฮ้ยเราเราดีว่ะที่ที่ที่ได้ได้ได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆที่มันเหมือนเราอยู่ใน safe zone แล้วเราก้าวก้าวออกไปนอก safe zone ตัวเองแล้วมันได้ลองทำอะไรใหม่ๆก็ ก็ต้องขอบคุณตัวเองมากๆค่ะ
ได้เดินแบบด้วยใช่ไหม
แล้วปกติ
ได้เดินแบบ
ได้เดินแบบด้วย
ไม่รู้
อ๋อที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะเดินแบบก็อู้ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าอันนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ที่ได้เดินแบบแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วยจริงๆก็ชอบค่ะพอ เวลาที่เรามีความสุขกับการทำอะไรสักอย่างเวลามันผ่านไปเร็วมาก <laughs> แล้วพี่รู้สึกว่าณช่วงเวลาที่เดินอยู่บนนั้นน่ะมันเร็วมากๆแล้วก็รู้สึกอุ๊ยอยากทำอีกแล้วก็อยากได้ลองทำอะไรใหม่ๆอย่างนั้นอีกใช่
เตรียมตัวยังไงบ้าง
โอ้แทบจะ ตอนนั้นจำได้ว่า ไม่ไม่ได้ ไม่ได้มีการซักซ้อมอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นบิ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 นแล้วก็
พอไปถึงก็เริ่มเลย
ไปถึงก็คือ หน้าส่งผมผมทรงชุดทุกอย่างคือพี่ๆทีมเก่งเหมือนกันแล้วก็ณช่วงเวลานั้นเตรียมสุขภาพอย่างเดียวเลยค่ะ
แล้วในบ้านเราจะได้เห็นไปเดินไหมคะในบ้านเราจะได้
อะไรนะคะ
โอเค
เดินไหม
ในบ้านก็ ไม่ไม่แน่ใจ
แฟชั่นเมืองไทยเออ
ค่ะแต่ว่าก็ยินดีนะคะอยากเดินใช่ค่ะ
แล้วด้วยความที่เราเป็นคนเดินแฟชั่นค่อนข้างบ่อยแล้วแบบสายแฟชั่นเยอะอย่างเงี้ยปกติเราเป็นคนชอบแบบของหรูหราไหม
ครับ ของหรูหรา
ใช่ของแพงเออของ
สะสมสะสมของ luxury กระเป๋า
มะ
luxury อย่าง
เสื้อผ้า
อ
เงี้ย
อะไรแบบ
าจริงๆฟินว่ามันเป็นแฟชั่นน่ะอยู่ที่ไหนก็ได้
อืม
หนูว่ามันอยู่ที่การการการเลือกของของตัวเราเองว่าแบบเออเราชอบอะไรหรือว่าเราอยากใส่อะไรหนูว่ามันอยู่ที่ความชอบของของตัวเราเอง taste ของเรามากกว่าว่าเราว่าเราพอใจในสิ่งไหนอันเนี้ยใช่ค่ะ
มีซื้อของแพงๆใช้
บางที
เออมีซื้อของแพงใช้กล้าไหมแบบแพง
บ้างไหม สะสมอะไรอย่างนี้
ไม่
มากๆเลย
ไม่ค่อยซื้อปกติขี้งกอยู่ประมาณหนึ่ง ใช่เก็บเก็บเก็บไปทำอย่างอื่นใช่เอาเอาไปต่อยอดอย่างอื่นใช่ประมาณหนึ่งส่วนใหญ่ที่ใช้ใช้ก็จะมีแบบพี่ๆแฟนคลับซื้อให้ก็น่ารักมากๆค่ะใช่
เออ
อ๋อแต่ถ้าให้เราแบบเราเราซื้ออะไรใหญ่ๆโตเองนี่เราไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
ซื้อใหญ่ๆโตเป็นเป็นในส่วนของบ้านเป็นในส่วนของรถอย่างเงี้ย
เออเออ
อย่างเงี้ยได้อยู่
เออซื้อไปแล้ว
ใช่ซื้อไปแล้วรู้สึกว่ามันมันแบบว่าเป็นเป้าหมายเป็นความฝันอะไรประมาณหนึ่งก็ก็เล็กๆของหนูแหละค่ะใช่เล็ก
อัปเดตเรื่องบ้านนิดนึงน้องฟรีนตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ๆเรื่องบ้าน โอ้ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะได้คุยกับพี่ๆ interior อีกวันหนึ่งแล้วก็จะน่าจะเริ่มลงลงมือปฏิบัติการรื้อบ้านของหนูให้ให้เป็นเหมือนในที่ออกแบบแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็เริ่ม เหมือนจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นใน process ของการคุยทั้งหมดใช่ว่าแบบเพราะว่าอย่างรอบที่แล้วก็คือเพิ่งไปเปลี่ยนแบบแปลนปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยบาบาบาที่ละเอียดอ่อนมากๆเรื่องบ้านคือยิ่งใหญ่เหมือนกันแต่ว่าฟินก็มีความสุขที่แบบว่าได้จัดการอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วถ้าสมมติว่ามันมันครบ process ที่แบบพร้อมอยู่ก็คงจะมีความสุขเหมือนกัน
มัน error ระยะเวลามาเท่าไหร่แล้วคะ
อืม ยังไม่ error เลยเพราะว่ายังอยู่ใน process ที่ฟินคิดว่าไม่ได้รีบร้อนอยากให้แบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปในแบบที่เราอยากให้เป็นดีกว่าค่ะ
แต่ว่างบอยู่ในงบแน่นอน
เออ
อันนี้
บานปลายไหม
อันนี้ไม่รู้เลยค่ะ
ส่วนมากเขาจะ
น่าจะบานนะ
ส่วนมากเขาจะเจอปัญหาบานปลายกัน
ก็อันนี้ไม่ได้ตั้งไว้แต่ว่าคิดว่าน่าจะแบบว่าไว้วางใจ interior ก่อนตอนนี้ใช่ให้พี่เขาจัดการแล้วค่อยเราเรามาดูกันว่าแบบอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นหรืออะไรมากน้อยยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันได้
เอ อ แล้วเราไว้วางใจตัวเองไหมเพราะว่าส่วนมากเขาจะชอบแบบอุ้ยอันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีเออมันจะไปเรื่อย
พอเออพอพอมันเริ่มขึ้นกำแพงแล้วไอ้นั่นอยากมีไอ้นี่อยากได้อะไรอย่างเงี้ย
อาฟินก็ไว้วางใจตัวเองประมาณนึงฟินว่าฟินก็เชื่อในในสิ่งที่ฟินเลือกเสมอว่าเออถ้าสิ่งนี้ดีก็จะดีอ่าใช่ก็ไว้วางใจอยู่ประมาณนึงค่ะ
ๆเออ
แต่ถ้าเป็นเรื่องบ้านนี่เราชอบมุมไหนของบ้านเราอยากตกแต่งอะไรเป็นพิเศษ
อู้ฟินชอบที่ที่ฟินอธิบายให้พี่ interior ฟังก็ก็ชอบทั้งหมดของของตัวบ้านเลยเพราะว่าใช่เพราะว่ามันคือการเอาตัวตนของฟินออกมาอยู่ในบ้านเลยหลังนี้ที่ฟินกำลังทำแล้วก็รู้สึกว่าถ้าถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆดูให้แฟนคลับดูแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันคือมันคือ taste หนูเลยมันคือฟรีน สโรชาเลยแน่นอนค่ะอืม
ก็รอติดตามกันเนาะ
มา มาอัปเดต
ใช่
อ่ะอัปเดตหน่อยซีรีส์เราเป็นไงบ้าง
หน่อยเป็นไงจะเรียกเรียกเรียกได้แล้วเต็มที่ว่าคุณลม
เขาเรียกผู้หมวดหรือเรียกไงนะ
เดาไม่ออกเลยมั้ง <laughs> ก็เป็นยังไงบ้างดูยังคะ
เออดีค่ะเก่งมากยิงปืนแบบปังปังปังเลย
ดีค่ะ หน้าเซตเลยค่ะไม่มีเวลาทำอะไรทั้งนั้นก็รับหน้าเซตแล้วก็ดีที่พี่ผู้กำกับแล้วก็ผู้ช่วยตรงนั้นทุกคนเก่งแล้วก็เรา
เออ เออ
support กันและกันใช่ก็แทบแทบจะไม่มีเวลาเอาคิวไปทำอะไรเลยอ่ะพอแบบว่าได้ทำก็ต้องเต็มที่
ก็มันก็มีความบูเล็กๆเราเป็นยังไงพอพอแบบรอบนี้มัน
ยากเหมือนกันนะใช้ปืนมันก็ต้องมีจังหวะที่แบบ
เออ
จังหวะการถือจังหวะการจะยิง
เออ
หรือการเขาเรียกว่าอะไรโดนกระชากต่อสู้กับผู้ละความแน่วแน่ที่มันแบบมันยากตรงที่มันไม่มีบทพูดด้วยแล้วมันต้องใช้สายตาประมาณหนึ่งในการแบบว่าทำให้คนดูรู้ว่าเออเรากำลังสื่ออะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเริ่มชินการจับปืนหรือยัง
ก็ยาก ก็ก็คิดว่าไม่ชินแต่ก็เออก็ต้องชิน
เออแต่รอบนี้เราได้แบบพลิกมาเลยนะจากที่เคยเคยแบบอย่างอะอย่างคุณสามก็จะมีความแบบ
<laughs> ค่ะ
โมโหนิดนึงเกี่ยวกะอ่ะ
อ่า
ปิ่นร้องไห้รอบนี้มาแบบบูเลยสานฝันเลยป่ะพี่ฟีน
รอบนี้ สานฝันใคร
สานฝันตัวเองไง
สานฝันแฟนคลับหนูว่า
ไม่แฟนๆจะได้ใช้คำไงว่าพี่ฟีนหล่อมากได้เต็มที่แล้ว
สานฝันแฟนคลับ มันอยู่ที่ inner เออ
เออ
ฟินว่า คือฟินเวลาทำงานอะไรฟินก็จะแบบวาง character ให้มันอยู่ในใน inner ตัวเองอะว่าแบบอ๋อวันนี้จะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยฟินว่าสานฝันแฟนคลับประมาณนึงเพราะว่าเขาบอกว่าพี่ฟินหล่อมากแต่ฟินปวดหลังมาก
เออ
จ้ะ
ปีนี้เราถ่ายสองเรื่องพร้อมกันเหรอโอเคถ่ายสองเรื่องปะ
หมายถึงกำลังจะถ่ายทำเหรอคะ
ใช่ใช่
อันนี้ไม่แน่ใจว่า process นั้นมันกำลังกำลังอยู่ในในในขั้นตอนไหนใช่ แต่ว่าถ้าคิดว่า ถ่ายพร้อมกันก็ต้องวาง character ดีๆเลย เพราะว่าเครเนียมกับกับหมวดวาโยนี่เขาก็มีความความ ความ character ใกล้เคียงกันใช่ค่ะ แต่ว่าก็จะเห็นได้ชัดว่าแบบคนนี้จะมีความวิชาการกว่าเออชอบชอบใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้ใช้การต่อสู้ได้ประมาณนึงแต่ว่าผู้หมวดวาโยนี่เขาน่าจะแบบ เป็นตัวตัวเต็งเลยอ่ะตัวแบบว่าทำได้ดีเลยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแนววิทยาศาสตร์ เราได้ร่วมงานกับเพื่อนๆบ้านอื่นด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมาก
เออ
ในกองก็ทำตัวตลกกันไปวันๆเลยค่ะ
อ่า
ใช่
เอาที่พูดได้อะได้ทำงานกับน้ำหนึ่งเป็นยังไงบ้างอะพี่ไฟพี่ไฟ
น้ำหนึ่งเนย เขาเขาดูไม่ค่อยพูด เท่าไหร่นะคะหรือไม่ไม่รู้ว่าแบบว่าอาจจะเป็นการ
เออ หรือว่าเขาพูดไม่ทันเราหรือเปล่า
อาจจะอาจจะอ้าวอาจจะใช่ <laughs> อาจจะใช่ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าอาจจะเป็นการเจอกันครั้งแรกก็เลยแบบว่าไม่ไม่ได้พูดคุยอะไรกันเยอะแต่ว่ามวลรวมมันน่ารักแล้วก็สนุกณณช่วงเวลาที่ถ่ายทำก็มีพี่ๆบ้านอื่นด้วยก็
อืม
สนุกค่ะ
เราในทีมแปดคนเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่คะ
หมายถึง
เราอยู่ลำดับเราเป็นพี่ใหญ่หรือว่าเราเป็น เพราะเบกกี้เขาจะจอมเป็นน้องเล็กไม่ใช่เหรอ
อ๋อตอนนั้นเหรอหนูว่าหนูอาจจะเป็น ลำดับที่สามที่สี่
เออ
ดีกว่า เป็นน้องเล็กบ้างเป็นมักเน่บ้างดีกว่า
เอออยากอยากเป็นมักเน่เหรอ
อยากเป็นมักเน่ให้พี่ๆเขาให้ให้พี่ๆเขาเลี้ยงบ้าง
อ๋อแล้วเราพอ spoil ได้ไหมอีกสองคนแบบเป็นยังไงได้เจอแล้ว
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
พี่ดินพี่น้ำของเราเป็นยังไง
ก็ ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นละค่ะ
เออ
ใช่
มันพูดมากไม่ได้ใช่ไหม
มันพูดมากไม่ได้แม่เดี๋ยวโดนหยิกหลังอะดิแต่ว่าแต่ว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะค่ะใช่เดี๋ยวมันจะอีกอีกแป๊บเดียวเองก็น่าจะได้รู้แล้ว
เออ แต่เรียกได้ว่าเรื่องนี้เขาบอกว่าทุ่ม Idol Factory ทุ่มเทสุด
แต่ละอย่างแต่ละแต่ละเขาเรียกว่าอะไร location prop ทุกอย่างอะหนูว่ามันก็ ก็สม
ๆแฟนๆบอกว่ารถรถประจำตัวของแต่ละคนนี่ก็คือสุดเหมือนกัน
โอ้หนูแทบไม่กล้านั่งเลย
<laughs>
แทบไม่กล้าเปิดเปิดรถเปิดกระจกเลยกลัวพัง
เอ้ยแต่เรามีประสบการณ์มาแล้วนะตอนทฤษฎีสีชมพู
ก็มีประสบการณ์แต่ว่าอันนี้มันห่างหายไปนานแล้วก็เอาใหม่ค่ะแล้วก็จริงๆก็อยาก อยากอยากทำให้ทุกอย่างเหมือนเดิมเพราะว่ากลัวพังเหมือนกันค่ะ
มันอยู่ในรถเขาเหรอ
ใช่รถเขาค่ะไม่ใช่รถหนู
เออ
อ่ะขออนุญาตพูดถึงเรื่องเพลงของเรา
อืม
เป็นยังไงคะเพลง Girl Free
Girlfriend ก็เป็นเพลงที่แต่งให้กับแฟนคลับตั้งแต่เอ่อวันเกิดปีแรกเลยมั้งคะสองปีใช่แล้วก็ได้ official แล้วก็ดีใจมากๆคิดว่าแฟนคลับน่าจะรอคอยฟรีนฟรีนก็เป็นหนึ่งในคนนั้นเหมือนกันใช่น่าจะได้ใช้กันแล้วแล้วก็ได้ฟังกันแล้วค่ะ
แล้วอย่างนี้จะมีซิงเกิลใหม่
พูดพูดไม่ได้หรอกค่ะพี่จี้
เออแต่ว่าเพลงคู่มาแล้วนะ
เพลงคู่เป็น cover น่ารักน่ารักเดี๋ยวนี้ค่ายเขาให้ให้เรา cover อะไรอย่างนั้นก็เพลงใหม่ก็ต้องรอติดตามว่าเป็นยังไง
เออ อืม
ไม่รู้
มัน
ไม่
ใกล้แล้วแหละ
มันจะใกล้ไหมมันจะอยู่ไหนไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ
มันจะไปโผล่ในอีเวนต์ไหนไหม
ไม่รู้ค่ะ
แล้วตอนนี้เตรียมตัวพร้อมกับคอนเสิร์ต สามสิบ มีนานี้เราเราหรือยัง fan meet เรา
ก็ คอนเสิร์ตก็กระชั้นชิดมากเพราะว่าเพิ่งบินสามประเทศแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะช่วงเนี่ยสัปดาห์หน้าก็จะเป็นช่วงที่แบบ
ซ้อมแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ซ้อมแล้วแล้วก็แฟนๆน่าจะได้ได้รับความน่ารักจากคอนเสิร์ตนี้ค่ะเพราะว่าแต่ละเพลงที่พี่ๆเลือกก็น่ารัก
มันจะมีการละคร comeback มาอีกไหมชัวร์อันนี้มาแน่
ไม่รู้ค่ะ
เออสักหน่อยไหมการละครมันถูกเรียกร้องบ่อยๆนะ
ก็เดี๋ยวรอดูรอดูว่ามีอะไรบ้างในโชว์ใช
แต่ว่าเห่ลืออีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ซุ่มซ้อมเต็มที่
อาทิตย์เดียว
เต็มที่เลยอาทิตย์หน้าน่าจะเป็นสัปดาห์แห่งการซ้อมคอนเสิร์ตใช่ค่ะ
ถ้าพี่ฟรีนหายไปก็คืออยู่บนเวที stage
อาจจะอยู่ห้องซ้อมใช่บนเวทีก็ด้วยจ้ะ
โอเค
แม่ขำอะไรจ๊ะ
ให้แฟนๆให้
ให้แฟนๆเราติดตามเนาะ
ก็ให้แฟนๆเราติดตามแล้วก็มีบัตรหรือยังก็สามารถซื้อบัตรได้นะจ๊ะ
เออ สามสิบหกโปรเจกต์
ใช
แล้วยังได้ยิน่เพลงใหม่บนเวทีด้วย
แม่อย่าพูดอย่างนั้นเขากดดันหมดเขาเขากดดัน
เขา
อ๋อ
ทีมงานหรือเราเรา
เราแม่อย่าไปพูดอย่างนั้น
เราเออ
เออ
ใช่อะไรจะเกิดก็เกิดจ้ะ
เออ
เออ
โอเคค่ะขอบคุณค่
โอเค
ค่ะขอบคุ
ค่ะ
ะ
ณค่ะ
ขอบคุณ